สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแมนจะพามาชมเจ้าตัว Wildtrak สี่คูณสอง นะครับผม แต่งออฟโรดแบบนี้นะครับ ยกสูง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวแมนพาไปชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับผม ก็ถ้าใครอยากมาดูรถก็โทรหาแมนได้นะครับผม ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ตัวนี้กระจังหน้าเหมือนเดิมนะครับผม นี่ยาวแบบนี้ทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ไฟตัว C ตัดหมอก แอล อี ดี ครับ อ่า อันนี้ก็มีมาให้อยู่แล้ว ไฟตัดหมอก ไฟตัวออโต้ นี่เรามาดูข้างๆกันเลยดีกว่า ตัวนี้มันเป็นหน้าใหม่ครับผม เราอธิบายกันกับทุกคลิปอยู่แล้ว เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับผม หก เอ ที ครับตัวนี้ อ่า และนี่เลยพระเอกของเรา ชุดแต่งนะครับผม ยกสูง นี่ นี่ขนาดยางนะครับผม นี่เป็นขนาดยางขอบ ยี่สิบ นี่สเปคยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า นะครับผม อ่าเป็นของซูแม็กด้วยตัวนี้ แล้วก็แม็ก แม็กก็เป็นลายก้านนะครับ อย่างนี้ทำให้ดูเหมือน ไม่ต้องออฟโรดเยอะเกินไป สามารถขับในเมืองได้ เป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย อ่า ตัวนี้ก็เป็นยาง เอ ที เอาไปวิ่งในเมืองลุยน้ำอย่างเงี้ยครับ ดี เสียงไม่ดังมากตัวนี้ ตัวนี้ก็ถ้าใครชอบตัวมีคิ้วล้อ อยากให้มันไม่ล้อล้นนะ เราก็สามารถเอาคิ้วล้อ สามนิ้วหรือ หกนิ้วมาใส่เข้าไปได้ ทำให้รถนะครับ ดูกว้างขึ้นด้วย อ่า ตรงนี้ครับ ก็จะมีตัวเทอร์โบอยู่ข้างๆตรงนี้ นี่ ครับผม นี่ที่บอก แล้วเป็นครอบกระจกก็เป็นสีกาไฟ สีเดียวกับกระจังเลย เขายกสูงมานี่บันไดเขามีให้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวราวหลังคา แข็งแรงครับทนทาน เราไปดูภายในกันดีกว่า ภายในฝั่งคนขับนะครับผมอ่าเราอยู่กันที่ภายในของเจ้าตัว Wildtrak แล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม อ่า แล้วก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันด้วย ก็สามารถรองรับพวกอ่าตัวเล่นหน้าจอได้ รับสายวางสายเปลี่ยนเพลงลดเสียงเพลงมีหมดครับ แล้วเป็นตัวนี้เป็น cruise control ครับผม อ่า หน้าจอตรงนี้นี่ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ ก็บอกเกียร์ว่าเราอยู่เกียร์ไหน น้ำมันเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ ไมล์ที่เราวิ่ง แล้วก็พวกระยะทางนะครับผม การเดินทางต่างๆ ก็มีเมนูให้เลือกครับตรงนี้ ความเร็วน้ำมันหรือพวกลากจูงเนี้ยเรากดเข้าไปได้เลย น้ำมันตัวตัววัดเครื่องยนต์เนี่ยครับ น้ำมันเครื่อง รอบเครื่อง น้ำมันเครื่องยนต์เราก็กดเข้าไป เนี่ย คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีให้ดู ครับผม เรียบร้อยตัวนี้ แล้วก็หน้าจอครับผม หน้าจอเป็นแบบ อ่า ทัชสกรีนแล้ว Sync โฟร์ เอ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดครับตัวนี้ ก็หน้าจอของเขาเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย แล้วก็ปรับแอร์ลดแอร์ตรงนี้ได้ทั้งสองอันครับ ตัวนี้มีตัว Wireless Charger มาให้ครับ อ่า แล้วก็เป็นเกียร์นะครับ นี่เกียร์ เกียร์ออโต้ที่ผมบอกไป วันนี้หุ้มหนังนะครับ ไปด้วย เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นตัวเปลี่ยนโหมดนะ ถ้าเรากดตรงนี้นะเราดูที่หน้าจอผมกดไปนะครับ ตัวนี้กดเปลี่ยน อ่า มันจะมีสี่โหมด โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากจูงนะครับ ลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น ก็จะมีมาให้ ก็ตามโหมดของเราเลย ภายในคอนโซลของเขานี่ก็หุ้มหนังมาครับ แล้วก็เดินด้ายสีเหลืองครับผม แล้วก็ปั๊มตาตรงนี้เป็น Wildtrak เงาๆครับผม เพื่อความเรียบหรูเข้ามาด้วย นี่ ก็จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอะไฟ daylight นะ ไฟ daylight ambient light ตัวนี้ก็เปิดเข้าไปนะครับ เก็บของได้ วางของตรงนี้ได้ครับ ได้หมด นี่ ที่วางแก้วก็มี ตัวนี้ก็มีตัวที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ ก็มีมาให้ ถ้าใครอยาก อาจะเพิ่มหัวต่อหัวชาร์จเข้าไปก็ได้หมด เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังต่อครับ ก็ด้านหลังนะครับ นี่เลย มีตัวแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟมาให้ครับผม ปลั๊กไฟบ้าน แล้วก็ Type C ยู เอส บี มีมาให้ครับผม อ่ะ ผมลืมบอกไปตัวนี้ เบาะหน้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เราสามารถใช้งานได้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นลงได้หมด นี่ ด้านข้างหลังนะครับผม ตัวนี้เป็น Roll Bar Sport เฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย สามารถใช้งานได้นะครับ เอามัดของผูกเชือกได้หมด หรือจะขับเท่ๆเป็นดีไซน์นะครับ ได้เลย นี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม เป็นไฟ แอล อี ดี นี่ ด้านหลังก็จะมีตัวคำว่าโลโก้ แล้วก็ปั๊มตา Ranger เข้าไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีกล้องหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะครับ ทำงานคู่กัน เวลาเราถอยหลังเงี้ย ก็จะไม่ต้องกลัว มันจะมีเซ็นเซอร์เตือนนะครับ เป็นระยะ เป็นเสียง แล้วก็ดูภาพได้ อ่า เรามาเปิดด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายนะครับ ผมเบามากๆ นี่ ตัวนี้มีฝาท้ายผ่อนแรงครับผม แล้วก็ภายในก็ทำความสะอาดเรียบร้อยไปแล้ว เป็น liner แล้วก็นี่ครับ power outlet แล้วก็ปลั๊กไฟ สมมติถ้าเราออกแคมป์อย่างเงี้ย เราสามารถเปิดได้เลย นี่ มีมาให้ครับ ก็ ถ้าใครนะครับ ชอบเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้แต่งแบบนี้ หรือแบบไหนก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก หรือจะโทรนัดเข้ามาในศูนย์ฟอร์ดพระประแดงก็โทรมาเลยครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ